ดาวคู่หรือ Binary Star คือระบบดาวที่มีดาวฤกษ์สองดวง โคจรไปรอบๆจุดศูนย์กลางมวลของระบบ ดาวแต่ละดวงถือว่าเป็นดาวเพื่อนของอีกดาวดวงหนึ่ง การวิจัยเมื่อไม่นานมานี้ชี้ให้เห็นว่าดาวฤกษ์ส่วนใหญ่ในดาราจักรทางช้างเผือกมักเป็นระบบดาวดวงเดียวมากกว่าระบบดาวคู่ ซึ่งมีความสำคัญต่อการศึกษาฟิสิกส์ดาราศาสตร์ เพราะการสังเกตวงโคจรร่วมของทั้งสองทำให้เราสามารถที่จะประเมินมวลของดาวได้ ขณะที่การประเมินมวลของดาวฤกษ์เดี่ยวจำนวนมากต้องทำจาก extrapolation ที่ได้จากการศึกษาดาวคู่ ดาวคู่เป็นคนละอย่างกับดาวฝาแฝดหรือว่า double star ที่เมื่อมองจากโลกจะเห็นอยู่ใกล้กันอย่างมาก แต่ไม่มีแรงดึงดูดระหว่างกัน ดาวคู่อาจไม่สามารถมองเห็นได้ในแสงปกติ หรืออาจต้องใช้วิธีอ้อมในการตรวจสอบ เช่นการใช้สเปกโทรสโคปี ถ้าดาวคู่โคจรรอบกันและกันในแนวระนาบเดียวกับสายตา เราจะเห็นมันเกิดคลาสบังกันเอง กรณีนี้จะเรียกว่าดาวคู่คลาส ระบบที่ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์มากกว่าสองดวง ที่เรียกกันว่าระบบดาวหลายดวง ถือเป็นระบบที่ไม่ปกติเช่นกัน องค์ประกอบภายในของระบบดาวคู่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนมวลซึ่งกันและกันได้ ทำให้วิวัฒนาการของมันดำเนินไปในทิศทางที่ดาวฤกษ์เดี่ยวนั้นไม่อาจทำได้ ตัวอย่างของดาวคู่ได้แก่ ดาวซิริอุสและดาวไซนัส เอ็กซ์ หนึ่ง ซึ่งดาวสมาชิกดวงหนึ่งอาจจะเป็นหลุมดำ ระบบดาวฤกษ์คือระบบดาวขนาดย่อม ซึ่งประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ตั้งแต่สองดวงขึ้นไป ดาวฤกษ์ดังกล่าวตกอยู่ภายใต้แรงดึงดูดของกันและกัน จึงโคจรอยู่ในวงโคจรของกันและกัน แต่หากเป็นระบบดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่โตจะนิยมเรียกว่ากระจุกดาวหรือดาราจักร แม้โดยหลักการแล้วทั้งกระจุกดาวและดาราจักรต่างมีคุณสมบัติเข้าข่ายเป็นระบบดาวฤกษ์เหมือนกัน ระบบดาวฤกษ์ซึ่งประกอบไปด้วยดาวฤกษ์สองดวงจะถูกเรียกว่าระบบดาวคู่ อาทิเช่น ซิริอุส หรือโพรซิออน ระบบดาวฤกษ์หลายดวง เป็นระบบที่มีดาวฤกษ์อยู่มากกว่าสองดวง ในกรณีที่ดาวฤกษ์มีสมาชิกสามดวง จะเรียกว่าเทอร์นารี ถ้ามีอยู่สี่ดวงจะเรียกว่า Quaternary ถ้ามีอยู่ ห้า ดวงจะเรียกว่า Quintuple ซึ่งจะเป็นเช่นนี้เรียงขึ้นไปเรื่อยๆ ระบบดาวฤกษ์ที่มีขนาดเล็กเรียกว่ากระจุกดาวเปิด ซึ่งจะมีความสัมพันธ์แบบพลศาสตร์มากกว่า และมักมีดาวฤกษ์ระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพัน ดวง ในทางทฤษฎีแล้วการสร้างแบบจำลองของระบบดาวฤกษ์หลายดวงทำได้ยากกว่าการสร้างแบบจำลองของดาวคู่มาก เนื่องจากมีปัจจัยด้านพลศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ปัญหาของวัตถุจำนวน n อาจทำให้เกิดลักษณะอันยุ่งเหยิงได้ คุณสมบัติหลายประการในกลุ่มดาวขนาดเล็กๆ มีแนวโน้มจะไม่คงที่ ดาวดวงที่หนึ่งอาจเคลื่อนที่เข้าใกล้ดาวอีกดวงมากเกินไป และเร่งเร้าให้เกิดแรงที่ทำให้ดาวดวงนั้นหลุดออกไปจากระบบได้ ความไม่แน่นอนเช่นนี้อาจหลีกเลี่ยงได้หากระบบนั้นเป็นระบบอย่างที่เดวิดอีวานเรียกว่า Helixical ซึ่งในระบบนี้ ซึ่งในระบบแบบนี้ดาวฤกษ์สมาชิกจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม แต่ละกลุ่มก็จะมีวงโคจรรอบจุดศูนย์กลางมวลของระบบ ขณะที่สมาชิกในแต่ละกลุ่มย่อยก็จะมีลักษณะเป็นแบบ Helixical คือสามารถที่จะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้อีกสองกลุ่มที่มีลักษณะเป็น Helixical แบบนี้ไปเรื่อยๆ ในกรณีนี้การเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์จะค่อนข้างคงที่ใกล้เคียงกับวงโคจรของเคปเลอร์ โดยโคจรอยู่รอบศูนย์กลางมวลของระบบนั้น แต่จะไม่เหมือนกับลักษณะทางพลศาสตร์ของดาวฤกษ์ที่มีจำนวนมากๆในกระจุกดาวหรือในดาราจักร